ครับ สวัสดีครับ ผมแมนที่ไฟครับ วันนี้ผมมี Arcam มาแนะนำสองรุ่นนะครับนะฮะซึ่งคือตัวนี้ที่เราเห็นก็คือรุ่นเอ่อ Solo Uno นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ เอส เอ สามสิบ นะครับ สามสิบ นะครับครับคุณกิตครับรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ Solo Uno
ครับผม Arcam Solo Uno ครับก็ได้รับรางวัล Red Dot Award Winner นะครับ เพราะเนื่องจากตัวมันเองเนี่ยตัวเดียวครบจบทุกอย่างนะครับ เป็นตัวเล่นสตรีมมิ่งสามารถรับ
ครับ
casting ได้จาก Chromecast หรือจาก AirPlay นะครับผม ซึ่งมันทำให้สามารถเราจะเล่น YouTube Netflix Spotify อะไรได้อย่างง่ายดายมากเลย แค่ลิงก์มือถือของเราเข้ามาเครื่องนี้ก็ได้ละจบละ แล้วข้างในเนี่ยมีภาคขยายเป็นภาคขยายกำลังขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับผม
ครับเยี่ยมเลยครับ
เรียกว่าสามารถจะขับลำโพงได้สบายเลย for standing จริงๆก็เอาอยู่ด้วยนะ
อ๋อเหรือครับ เยี่ยมมากครับ
อืม
แล้วตัวนี้มีซับเวอร์เอาไหมครับ
ใช่ มี subwoofer out เผื่อบางคนที่แบบว่าอยากจะเอาไปดูหนังเพิ่มเติมอะไรเงี้ยจาก YouTube Netflix ใช่ไหม
อ๋อ เพิ่มความถี่ต่ำในซับวูเฟอร์โอเคเยี่ยมมากครับแล้วแล้ว Roon มีไหมฮะตัวนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นมันครบทุกอย่างตัวนี้เป็นถ้าอยาก
รองรับ Roon ไหม
รองรับรูแน่นอน
รองรับ Roon ด้วยนะครับโอเค
ครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบ lossless นะครับ เป็นแบบ high resolution เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็รองรับแบบ Roon Ready
ราคาเป็นไงฮะตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่แค่ สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห ราคาดีมากเลยนะฮะโอเคครับ
ครับผม
ยอดเยี่ยมเลยโอเคต่อไปเราไปตัวตัวใหญ่นี่คือ
เยี่ยมเลยครับ
เอส เอ สามสิบเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็น Streaming Integrate Amp นะครับผมขนาดกำลังขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์
โอ้โห
แล้วคำว่า Streaming มาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเล่นพวก
ครับ
Apple AirPlay Chromecast ได้ Roon Ready ได้แน่นอนนะครับ
โอ้โห
สามารถเล่น
ครับ
uPnP รองรับโปรแกรมต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม
ครับเยี่ยมมาก
แล้วตัวมันเองเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้เพราะมีภาค phono มาให้ด้วย
อ๋อมี phono ด้วยอ๋อครับครับ
ใช่ครับผมอยู่ข้างหลังนะครับผมอ่า
เยี่ยมเลยอ๋อ ช่องนี้เองครับผม
ครับผม แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยยังมีต่ออีกนะครับผมสามารถที่จะมีภาค Input แบบดิจิตอลแบบ เอส พี ดิ ทั้งเป็นแบบ All Coaxial หรือ Optical
อืม
สมมุติท่านใดมีเครื่องเล่น ซี ดี นะครับที่เป็นรุ่นเก่าอ่ะอยากต้องการอัปเกรดเสียงไปในตัวก็สามารถต่อเสียงหลังนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ครับผม อืม ครับเยี่ยมเลยนะครับครับผม
นะครับผม
เออเพิ่มเติมนิดนึง Arcam นอกจากสองรุ่นนี้แล้วอะมีรุ่นไหนอีกไหมครับคุณกิต
จริงๆมีอีกหลายรุ่นเลยครับผมในตระกูล Integrate Amp ก็จะมีรุ่น เอส เอ สิบ กับ เอส เอ ยี่สิบ อีกนะครับผมซึ่ง เอส เอ สิบ ก็กำลังขับเป็น ห้าสิบ วัตต์ Class เอ บี เอส เอยี่สิบ
อืม
เป็นกำลังขับ เก้าสิบ วัตต์ Class G นะครับผม้แต่ทั้ง
โอ ครับผม
เอส เอ สิบ และ เอส เอ ยี่สิบ นั้นนะไม่มีภาคสตรีมมิ่งนะครับผม
อ๋อ เป็นอนาล็อกล้วนๆเลย
เป็น Analog Amp นะครับผมแต่ก็มี
ครับ
Digital Input เป็น Coax แล้วก็ เอส พี ดิ เหมือนกันนะ
ครับ
ทั้ง Coaxial และ Optical เหมือนกัน ก็สามารถอัปเกรด DAC ได้ด้วย
phono ด้วยไหม phono
Phono ตัวนั้นก็มีครับผม
มี phono ด้วยนะฮะอ่ะผมกลับมาที่ตัวใหญ่อีกทีนึงนะครับ
ครับผม แต่ว่า ตัวนี้นะครับผมก็จะครบกว่า
ครับ
เพราะมันมีทุกอย่างครบไปหมดแล้วแต่ครับถ้าตัวนั้นอยากจะเล่นเนี่ยจะต้องมี
ครับ
เอส ที หกสิบ เอส ทีหกสิบ
อืม
ก็คือเป็นเหมือนภาค Streaming Amp ตัวหนึ่ง
อ๋อ อยู่ในตัวเลย
เลยนะครับ
พร้อมกัน
เป็นภาพเป็นเป็นตัว Streaming DAC เลย Streaming DAC เลยซึ่งสามารถรับ
อืม streaming DAC เลย
Apple AirPlay Chromecast
ครับ
Roon Ready ได้ทันทีทันใดครับ
ครับ
มี uPnP เล่นไฟล์ได้พร้อมเสร็จสรรพ
ครับเออแล้วถามนิดนึง เอส เอ สามสิบเนี่ยเออราคาเป็นไงบ้างครับ
ตัวนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับผม
โอ้โหราคาดีมากนะฮะอ่าแล้วสรุปเลย Arcam เนี่ยประกันยังไงครับกี่ปีครับ
ตอนนี้ประกัน สอง ปีครับผม
สองปีนะฮะโอเคครับผมว่าเป็นแอมที่ครบเครื่องนะฮะและน่าสนใจมากๆเลยถ้าใครสนใจนี่มาลองได้นะครับผมว่าโอเคเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับคุณกิตแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ